หมายเลขสิบแปดวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ เนื้ออัลปาก้านะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมดสองเหรียญนะคะ วันนี้ขออนุญาตปล่อยให้ทุกท่านเหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจเหรียญไหนแจ้งได้เลยนะคะ องค์ที่หนึ่งหรือองค์ที่สองนะท่าน เป็นของหลวงพ่อรวยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรวยพันล้านเนื้ออัลปาก้าค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หน้าท่านชัดของท่านลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ สวยทั้งสององค์ค่ะท่านนะคะ งดงามทั้งสององค์นะคะ แบ่งปันเหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เก็บได้เก็บนะท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ ชื่อรุ่นดีด้วยนะท่าน รวยพันล้านนะคะ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะ เป็นเหรียญปีสองห้าห้าห้านะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ วันนี้ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ แบ่งปันเหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ หากท่านใดสนใจรับทั้งสองเหรียญนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้